Combo สุดมัน พี วี พี สุดเดือด ออกเดินทางในเส้นทางแห่งเวทมนต์และเครื่องจักรอันน่ามหัศจรรย์ และมารู้จักคลาสอาชีพที่มีให้เราเริ่มต้นกับเกมที่มีชื่อว่า Crystal of Atlan สวัสดีครับผม MRSilver สำหรับเกม Crystal of Atlan เขาก็จะเป็นเกมแนว Magicpunk MMO Action RPG แบบ สาม ดี และเป็นเกมที่ cross platform นะครับ เราสามารถเล่นได้ทั้งบน พี ซี และมือถือ เราจะได้รับบทบาทเป็นสมาชิกนักผจญภัยกิลด์เพื่อสำรวจโลกแอตแลนด์ค้นหาความลับภายในเกม ตอนนี้เขาเปิด ซี บี ที หรือทดลองเล่น ยาวจนไปถึงมีนา เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ แต่ให้รีบดาวน์โหลดหน่อยนะ เพราะเขาจะจำกัดจำนวนการทดสอบ และต้องบอกเลยว่าเกมเขาทำกราฟิกสวยมาก และมีเนื้อเรื่องภาษาไทยให้เราอ่าน ส่วนเสียงพากย์เราก็ยังสามารถเลือกได้นะครับ ของประเทศอะไรก็ไปเลือกเอา แต่อย่าลืมมากดติดตามข่าวสารข้อมูล จากทางเพจ Crystal of Atlan ด้วยนะ ผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ในส่วนของอาชีพเริ่มต้นเขาจะมีด้วยกันอยู่ สี่ อาชีพ แต่ละอาชีพก็จะมีให้เราเปลี่ยนคลาสเมื่อเราทำการอัปเกรดเลเวลถึง อย่างอาชีพแรกนะครับ Swordman อันนี้ก็จะเป็นนักดาบ ซึ่งเวลานั้นเราสามารถเปลี่ยนมาเป็น Magiblade ได้นะครับ สายที่ combo แบบรวดเร็ว รุนแรง ฉับไว มีทั้งคลื่นพลัง ดู skill ครับ ฟึบฟับฟึบฟับอาชีพนี้เขาจะเป็นอิสระควบคุมได้อย่างแม่นยำคล่องแคล่วว่องไว เปี่ยมไปด้วยความชอบธรรม เน้นความเร็วและทักษะปราดเปรียว และความคล่องตัวนะครับท่วงท่าสง่างามการเคลื่อนไหว ลื่นไหล ดังสายน้ำและน่าตื่นเต้น ส่วนอีกคลาสหนึ่งนะครับก็จะเป็น Berserker คลั่งสมชื่อดุดันและป่าเถื่อน เปี่ยมไปด้วยความเป็นชายชาตรีหลงไหลในการต่อสู้ และการพัฒนาความแข็งแกร่ง และตื่นเต้นไปกับการต่อสู้อันดุเดือดนะครับท่วงท่าอันโออาพละกำลังสามารถระเบิดทำลายได้แบบนี้เลยนะครับโคตรเท่นะฮะนี่แหละ Berserker ส่วนอาชีพที่สองนะครับก็จะเป็น Marketeer คุมปืนคล่องแคล่วสังหารศัตรูจากระยะไกล เขาจะมีอยู่ สอง สายเช่นกันนะครับ สายแรก Bounty Hunter นักล่าผู้ชำนาญการใช้ปืนคู่ เย็นชาและทะนงตน ไม่เปิดใจให้ผู้ใดเข้าใกล้ มักใช้ปืน สอง กระบอกสร้างกระสุนที่คล่องแคล่ว มีจังหวะในการต่อสู้ และเป็นอาชีพหนึ่งที่ใช้ skill ทำ damage ได้สูง และก็เท่ด้วยนะครับ อีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็น Gunner อันเนี้ยเขาจะใช้อาวุธออกแนวบาซูก้า ปืนใหญ่หน่อยนะครับ เดือดดาลทรงพลังคลั่งไคล้และดื้อรั้นถือปืนใหญ่ที่ทรงพลังยิ่งกว่ายอมสละความคล่องแคล่วของตัวเองเพื่อกลายเป็นป้อมปืนเคลื่อนที่ มีพลังในการทำลายล้างที่สูงมากๆ การต่อสู้ระยะประชิดจะมีประสิทธิภาพ ส่วนการโจมตีระยะไกลก็จะเหมาะกับการก่อกวนและถ่วงเวลา แตกต่างแต่โหดและดุเดือด อาชีพที่สามนะครับ Magister อันนี้ก็จะเป็นนักเวท ควบคุมเวทมนต์มีพลังอันน่าสะพรึงกลัว เคลื่อนย้ายภูเขาและทะเลได้ อย่างคลาส Elementalist เขาจะเก่งในการใช้พลังธาตุอย่างช่ำชอง และมีพลังเวทมนต์เขาจะเก่งในการใช้พลังงานธาตุพลังเวทมนต์ทั้งหมดถูกควบคุมอยู่ในการคำนวณของเขา มีทั้ง skill Meteor skill ลูกไฟพายุเฮอริเคนหนึ่งคลาสอาชีพที่เล่นสนุกและโหดมากๆ ส่วนอีกคลาสหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Warlock เจ้าเล่ห์และไร้ขีดจำกัด ความบ้าคลั่งแฝงอยู่ในความหม่นหมอง Warlock เป็นคนที่ลึกลับให้ความสำคัญกับการต่อสู้จริง ป่าเถื่อนและโกลาหลมักนำไปสู่ผลที่ไม่อาจคาดเดาได้ เด่นไปในเรื่องคำสาปอาชีพที่สี่นะครับ Puppeteer ตัวละครสุดน่ารัก Twintelle ผสานการปรับแต่งร่วมต่อสู้กับทหารที่แกร่งที่สุดบนบกไซเดอร์การ์ดสาวน้อยที่มีความสงบและน่าเชื่อถือเกินวัย มีความเชื่อมั่นอันแน่วแน่ในการปกป้องผู้อื่น หุ่นปีศาจของเธอใช้อาวุธเคียว ได้รับการเสริมพลังป้องกันเข้าคู่กับการโจมตีระยะประชิด เขาก็จะเด่นไปทาง support สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตทำลายโล่ เพื่อให้สมาชิกในทีมทำ damage ได้มากขึ้นได้ อีกอาชีพหนึ่งนะครับก็จะเป็น Blade Maiden หุ่นปีศาจของ Blade Maiden มีความโหดเหี้ยม และรักษาความคมของอาวุธกลอยู่เสมอ ถือดาบสองเล่ม หรือมีดสองเล่ม ซึ่งสามารถต่อสู้ห่างจากเจ้านายได้ในช่วงเวลาสั้นๆ และทำการโจมตีได้แบบวงกว้างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าตั้งต้นเนี่ยเขาจะมีอยู่ สี่ อาชีพใช่ไหมแต่เราสามารถแตกแยกย่อยไปขึ้นสู่การเปลี่ยนคลาสได้นะครับ จะทำให้ตัวละครเนี่ยมีความเก่งความเท่เพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่า สอง บทบาทจะแตกต่างกันทำให้เกมมีความน่าหลงใหลได้หลายรูปแบบ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์ตัวละครไหน เราสามารถเลือกเล่นอาชีพนั้นๆได้ อย่างถ้าเราชอบบู๊ดุเดือดเผ็ดมันนะครับ ก็แนะนำให้เล่นนักดาบเนาะ ส่วนถ้าใครชอบสายโจมตีระยะไกล แล้วพลิ้วไหวก็ไปเล่น Bunny Hunter นะครับ ส่วน Gunner เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความช้าหน่อย แต่ก็จะมีความดุเดือดในเรื่องความแรง หรือถ้าเราอยากเล่นนักเวทสายธาตุก็มาเล่นได้นะครับ อยากเล่นเคียวหุ่นเชิดเลือกเอาตามสไตล์ และอย่างที่เกริ่นนะครับว่าเกมนี้จะเป็นแนว Magicpunk MMO RPG เราสามารถเดินตาม quest ได้นะครับ เพื่อไปทำการคุยภารกิจ เราจะได้รู้เรื่องราวมากยิ่งขึ้นนะครับ เขาก็จะมีทั้งบทสอนบทแนะนำนอนเฉย ผ่านคืนที่สงบสุข ซึ่งนี่จะเป็นสีสันภายในเกม เราก็เดินเข้าไปคุยนะครับ เพื่อทำการอัปเกรดเลเวล จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำ quest เปลี่ยนคลาสกัน เดินไปเลย dash ได้โดดได้นะครับ แล้วก็โดดโดดสองครั้งยัง dash ได้อีก ถ้าเป็น map ด้านนอกอย่างนี้เราสามารถเห็นผู้เล่นคนอื่นๆได้ ในระหว่างที่เราทำ quest ไปอยู่ แต่ถ้าเราเข้าสู่เนื้อเรื่องปุ๊บ ตัวละครก็จะเข้าสู่การตัดฉากแบบนี้ เขาก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราดู เราสามารถทำการต่อสู้ ก็จะมีทั้ง skill ให้เราใช้งาน ผมกดก่อน โอ้โห โดนยำแล้ว นี่เลยใช้ skill สับเข้าไป skill ก็จะมีทั้ง skill กลางอากาศ ที่เราใช้ได้หรือจะเป็น skill ที่เราต้องใช้บนพื้นเท่านั้นนะครับ ปาดมั่วเลยสินะ เอาไปกิน ฮ่าฮ่านานมากแล้วที่ไม่ได้ต่อสู้อย่างสะใจแบบนี้ มันแน่นอนอยู่แล้ว ชนะการต่อสู้ และเราก็จะได้รับของรางวัล ซึ่งเขาก็จะมีให้เราลองเล่นในตัวละครของสายนั้นๆนะครับ ถ้าเราเล่น Warrior มาก็จะเป็นแบบนี้ จะมี Magi Blade นะครับ แล้วก็ลองกด skill ไปก่อน ว่า skill ของเขาประมาณไหน มี skill อะไรบ้างนะครับ อันนี้ skill เปิดขึ้น ปล่อยขึ้น skill แรก อ่ะ แล้วก็ skill นี้ เท่ขึ้นกว่าเดิมเยอะ ดาบลงพื้น หรือเป็นกระบี่ดี เอาไปอีกทีหนึ่ง combo เข้าไป แต่ถ้าเราอยากทำการสลับสับเปลี่ยนอีกคลาสหนึ่งก็มาลองดูนะครับ อันนี้จะเป็น Berserker เนาะ โอ้โห รวบมานะครับ โหดและรุนแรง สมชื่อจริงๆ ulti เข้าไป ปาดดาบ โอ้โอ้ จริง โดดปาด หมุนแบบนี้เลยนะ เรียบร้อยนะครับ จะลองอีกครั้งก็ได้ แล้วก็ไปเปลี่ยนคลาสเลย เห็นแบบนี้แล้วก็ตัดสินใจยากอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเราจะเอาโจมตีรวดเร็ว เคลื่อนที่ดุจลมแบบพลิ้วๆ หรือจะเป็นต่อสู้ดุเดือดเส้นเลือดพลุกพล่าน แต่เราสามารถทำการสลับสับเปลี่ยนได้นะครับ นี่สามารถสลับการเปลี่ยนอาชีพที่หน้า skill ก่อนปลุกพลังที่เลเวล สี่สิบห้า ได้ เวลานั้นค่อยไปเลือกอาชีพเลือกสายตามที่เราต้องการอีกทีนึง หลังจากที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถไปทำการอัปเกรดปลดล็อกพวก skill ได้ เขาก็จะมีแต้มที่แนะนำหรือเราจะเน้นไปทาง skill และบาง skill เนี่ยอาจจะต้องอัปเกรดเลเวลที่มากขึ้น เพื่อให้มีประสิทธิภาพของ skill ที่เพิ่มขึ้นนะครับ skill ปล่อยขึ้นจะได้ตอนเลเวล ยี่สิบห้า slash slash อันนี้จะได้ตอนเลเวล สามสิบ skill ดาบพระจันทร์เสี้ยวนะครับจะได้ตอนเลเวล สามสิบ skill นี้จะได้ตอนเลเวล ยี่สิบ ส่วนการที่เราจะสลับเปลี่ยนเราก็กดยืนยันแบบนี้ได้เลยเนาะระบบต่อมาของเกมนี้นะครับเราสามารถทำการสวมใส่อุปกรณ์เพื่อเพิ่มความสามารถให้ได้นะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายชนิด และเรายังสามารถทำการตีบวกเพื่อเพิ่มระดับได้ด้วยนะครับเพิ่มความสามารถเพิ่มระดับอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีด้วยกันหลากหลายชิ้นหลากหลายส่วน และก็จะมีแยกเป็นเกรดยิ่งเกรดที่สูงขึ้นความสามารถของอุปกรณ์ก็จะเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นถ้าเราอยากให้ตัวละครโหดมากขึ้นก็ต้องไปหาอุปกรณ์ที่ดีขึ้น แล้วก็ทำการตีบวกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยตีบวกได้ปึ้ง ยิ่งบวกหลังๆ โอกาสการสำเร็จก็จะถูกลดลงนะครับสำหรับระบบเกมนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับเขาจะเน้นให้เราเนี่ยไปบวก combo แบบเดือดๆตามเนื้อเรื่องตามสถานที่ต่างๆ และเราก็สามารถสู้กับคนได้ด้วย หลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องผ่านไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับเพื่อไป พี พี ส่วนการเล่นเนื้อเรื่องอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นให้ดู เราสามารถเดินต่อสู้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ อันนี้สอนกดปุ่มยาใช่ไหม ปล่อยไปก่อนแล้วกัน อืมฉาก monster มานะครับ เอา skill ไปกินก่อนเลย skill class ยังไม่มา ตีบนอากาศ ชาร์จพลัง เอา skill พายุไป โดดสองที ดึงมาครับ อยู่บนแท่นเหรอ เรียบร้อย มาใหม่อีกชุดหนึ่ง โจมตีเข้าไปครับ ปล่อยพายุ แล้วหวดเข้าไป skill ปาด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  skill ไปอีก สับฟัน อือ cooldown ของ skill ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้สูง ทำให้เราสามารถกด combo skill ได้แบบต่อเนื่อง เนี่ยครับ หลังจากที่เราจบ wave นี้แล้ว เราสามารถกดดำเนินการท้าทายต่อไปได้เลย หรือว่าเราจะสู้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือจะออกก็ได้นะครับ ถ้าเราไป dungeon ถัดไปเนี่ย เขาจะเป็นต่อเนื่องเลยนะดำเนินการนะครับ ไม่ต้องเสียเวลารออะไรมาก แล้วก็จะมีฉากให้เราดูแบบเท่ๆด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเดือดเอาเรื่องนะครับ จริง อืม ลงลิฟต์มา เจอ monster เราก็ซัดต่อ skill ใหญ่เลยครับ วิ่งไป รับเหรียญทองระหว่างทาง เออ สับไปอีก พยายามกดทุก skill นะครับ แต่เล่นในมือถืออาจจะได้อีก feel หนึ่งนะครับ สนุกคนละแบบ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ จบยัง อ่ะ มา แล้วก็เอา skill ไปกิน หืมรัวจัด รัวจัดเนาะ อย่านะ อย่ามาใกล้ฉัน ชิง ทำ damage เพิ่มขึ้น ถ้าเราตีตายช้าก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของเรานะครับ อาจจะต้องเสียเวลาไปทำสักเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง แต่แน่นอนนะครับ แลกมากับตัวละครที่โหด อย่างเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้น เรียบร้อยครับผม จบอีก นี่แล้วเราก็ไปต่อนะครับ ตามเส้นทางที่เขาแนะนำ เพื่อไปสู่บทถัดไป เนี่ย ดีตรงนี้ครับ สนุกตรงนี้เล่นได้แบบต่อเนื่องนะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาออกเข้าออกเข้า แค่คุยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มาถึงฉากต่อมา ฮะ นี่คือ มิเลีย เอา skill ไปกิน เหลือสิบหลอดแม่มดนะครับเลเวลสิบเจ็ด ดูข้อมูลได้ที่ขวามุมบน ลอยได้ก็รู้เรื่องเอา skill ไป ปาดไปทีหนึ่ง อุ๊ย ไม่ได้แล้ว เลือดลองเราเหลือน้อยกดกินเลือดก่อน <laughs> ปั๊มเลือดปั๊มเลือด เขาเรียกว่าต้องใช้จังหวะการฟื้นฟูให้เป็นประโยชน์ เรียบร้อยครับผมผ่านด่านด้วย สาม เอส แล้วก็เลเวลขึ้น ฮะนี่ลูกสาวนายเหรอ
でも彼女はもう。
ทำเป็นเข้ม อืม อันนี้เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นนะครับ เอื้อ แขนหายไปเลย ฉากยังเดือด
マスターグレ、どうかしっかり。
ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถไปหาคำตอบได้ในเกม Crystal of Atlan นะครับ เพราะเขาจะมีบทอื่นๆอีกมากมายให้เราค้นหา ในช่วงนี้ลองอะไรก็ได้ก็อย่าลืมไปลองนะครับ เพราะเขามีของแจกลุ้นพวกใบบวก สิบสาม ได้เลย หรือจะเป็นพวกเสบียงการอัปเกรด ยิ่งถ้าเราระดับเลเวลสูงขึ้น เราก็จะมีของรางวัลที่ได้รับด้วยนะครับ และถ้าเราผ่านเนื้อเรื่องยังได้รับของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย อย่างของรางวัล login เจ็ด วัน เข็มทิศแห่งโชคชะตา สำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย